ปล่อยนะคุณเล็ก อยู่กับพวกของเล็กได้แล้ว ถ้าคุณเล็กเป็นสามีของแพรจริง วันนั้นคุณเล็กจะต้องรับผิดชอบ กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ขอร้องเลยนะคะคุณเล็ก ตอนนี้แพรกำลังจะได้แต่งงาน แพรกำลังจะได้มีชีวิตที่อิสระแล้วนะคะคุณเล็ก
ที่ฉันมาหาเธอก็เพราะเรื่องนี้ แพรว เธอต้องไปบอกกับคุณแม่ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
อะไรนะคะคุณเล็ก แล้วทำไมแพรว ต้องไปบอกกับคุณลุงคุณป้าด้วยล่ะคะ
เพราะอะไร
คุณเล็กนี่ปล่อยได้เนี่ย
เพราะนี่ไง เข้าใจไหม
คุณเล็ก
เพราะว่าเธอเป็นเมียฉันไง
ไม่ทำว่าอะไรเนี่ย
เธอเป็นเมียฉันไง ฉันจะให้เธอไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง
เมียงั้นเหรอ คุณเล็กมีความเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า พูดออกมาได้ยังไง แค่รับผิด ยอมรับว่าเป็นพ่อของลูกแพรคุณเล็กยังทำไม่ได้เลย
แพรว นี่เธอไม่เข้าใจฉันไงแพรว เธอลองคิดดู ฉันเป็นถึงแม่ทัพ ทุกคนในบ้านต่างพึ่งพาฉันทั้งหมด และถ้าหากว่าใช้ฉันมาประกาศว่าฉันได้เด็กในบ้านมาเป็นเมีย พ่อเธอ ก็หนีคดี แม่เธอก็มีประวัติ เธอจะให้ฉันเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เธอคิดบ้างสิ แพรว
คุณเล็กคิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก อย่าไปยุ่งกับแพรเลยนะคะ ฟังให้ดีนะคะคุณเล็ก ยังไงแพรก็ยังยืนยัน ว่าแพร จะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์มาพูดกับเธอดีๆนะ
ปล่อยแพรเลย
เธอไม่ฟังฉัน
ปล่อย คุณเล็กทำอะไรเนี่ย
ฉันบอก ว่าให้ไปยกเลิกงานแต่ง
แพรไม่ไป
แต่เธอไม่เชื่อฉัน ตามใจ
คุณเล็ก
ถ้าเธออยากแต่งงาน ก็ตามใจฉัน
ปล่อย
เธอจำไว้นะแพร วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดแบบนี้ คุณทำอะไร ไม่คิดจริงใจกันและบ้างเห็นฉัน เป็นนางบำรา ลาแล้วผู้ชาย ยังพา ไม่ขอเสนอ รักให้
จะว่าอย่างไรไม่สน
คุณเล็ก
เพราะเธอคือคน ของฉัน
ปล่อยนะ
ไม่มีทางตัดขาดกัน
ทำบ้าอะไรเนี่ย
ขอพูดสั้นๆฟังไว้ ถ้าเธอยังกล้า ว่าตะแบง
คุณจะทำอะไรนะคุณเล็ก
วันที่เธอแต่ง มีตาย
สร้างความเสียใจกับแพรวพันธุ์
คุณเล็ก อย่าทำอะไรบ้าๆนะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่าง